ไอ้เรื่องถอดกายถอดจิตเนี่ย คนที่เขาถอดได้ คนที่เขารู้ว่าถอดได้มันก็มี
เหมือนว่าแรกๆมัน
มันก็เหมือนกับคนที่เขาเห็นแสงของจิต
มันไม่หายใจหรือไงแล้วสักพักมันมันหายใจตื่น
เห็นแสงของจิต เห็นอธิสมาธิกายตนเองได้ก็เห็นอธิสมาธิกายคนอื่นได้
มันก็มาเล่า
เห็นอธิสมาธิกายตนเองได้ในขั้นไหน ขั้นที่ละเอียดก็เห็นอธิสมาธิกายของผู้คนอื่นได้ในขั้นเดียวกัน และหยาบลงไป
มันได้อะไรมา
ฉะนั้นเรื่องการถอดจิตนะ
ตอนเด็กอะมีแป้งตอนเด็ก
และถอดกายเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ กายของจิต
อึดอัด
กับอธิสมาธิกายที่มีกำลังจตุถังชานัง
การภาวนา มีสมาธิ
มันก็เป็นลำดับขั้นของมันอยู่ฉะนั้นไม่ควรสงสัยว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาถอดได้
มันได้อะไร อย่าง เด็กน่าจะเล่น
นะเข้าใจไหม
ฝืนไปเรียนนะไปนั่งเถียงตีกัน
ไม่ควรไปสงสัยเพราะการสงสัยเช่นนี้มันทำให้ตัวเราไปนั่งจมอยู่กับความสงสัยนั้น
ใจ เราได้อะไรมา
แล้วมันก็เข้าไม่ถึงสภาพธรรมของจิตที่เป็นลำดับของตบะญาณและฌาน
ถ้าเจออย่างครูอยู่อยู่นี่ ครูทำเองเลยยี่สิบอัน
เป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ว่าถอดกายได้แล้วจะเป็นอริยะเจ้า
กลัวไปขายหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นได้ฉันเป็นคงเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ สมัยเด็กๆที่จำได้พอเริ่มหัดวิ่งกายมันก็หลุดทิ้งกายหยาบเอาไว้ แล้วมันก็รู้สึก เอ๊ะ อะไรมันหล่นอยู่ข้างหลัง พอหันไปมองก็เอาตัวเรามันหล่นอยู่ มันก็เลยไหลกลับเข้าไป แล้วก็เลยลุกขึ้นมาทำท่างงๆหน่อย แล้วก็วิ่งเล่นต่อ นะ ถ้าเป็นอริยะเจ้าพอถอดกายทิพย์ได้ แล้วก็โอ้ยกูเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าพวกเอ้ย นอนอยู่ในมุ้ง นอนนอนดิ้นกิ้งออกมานอกมุ้ง เอ้ย เราหลุดมานอกมุ้ง เอ้า สว่างโพลงเลยช่างมัน เราก็นอนต่อ แล้วก็มีมือคนมาอุ้มเรากลับเข้าในมุ้ง
ไปเรียนรู้แหละไม่ใช่ว่าเป็นครูแล้วเราต้องเคารพได้ทุกคน
แล้วเราก็กุ๊กกิ๊กตื่นขึ้นมาอ้าวเราก็ยังอยู่ในมุ้งนี่หว่า
คนทำตัวไม่สมควรในการว่า
เอ๊ะ เมื่อกี้ อ๋อ ทบทวน
ก็ไม่ต้องไปสนใจ
เป็นอย่างนี้ นี่แก่นสารของการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้องให้รู้จัก
แล้วจะเรียนตกสอบไม่ผ่านเลย
เรื่องของกรรม
เราก็มีชีวิตอยู่ต่อ
กรรมมันเป็นกุศลส่งผลให้บังเกิดอะไรขึ้น กรรมมันเป็นอกุศลส่งผลให้บังเกิดขึ้น เป็นอะไรขึ้นสิ้นสงสัยสิ้นสงสัยในเรื่องของกรรมนั่นแหละ
เอาไอ้หนวดตกรถ
เป็นสิ่งที่สำคัญ และเห็นเหตุแห่งกรรม และไม่กระทำกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์ การถอดกายก็เหมือนกับเราออกนอกบ้าน
จะรีบลงเลย
มีอยู่แค่นี้เอง
เพื่อน
หลายคนไปนั่งปฏิบัติธรรมกายกันมา
หาลีลงก่อน
นั่นแค่จิตอนุภาพของจิตที่โน้มไปตามแรงเหมือนมโนม
ตอนเดือนสิบแล้ว
มายังกินเดือนนี้
ยิทธิ ไปเห็นภพภูมิต่างๆตามที่ผู้อื่นเขาเห็น และเขา
อืม
เมื่อเขาเห็นเขาเกิดความเชื่อ เกิดกำลังจิตกับความเชื่อนั้นเป็นภพภูมิของเขา ไปเห็นตามภพภูมิของเขา ไม่เห็นในตนเองก็มี แล้วก็บางคนก็ไปหลงอีก อ่า หลงว่า เข้าถึง
เด็กตอนอยู่ปสอง
รูปอันละเอียดของจิตระดับนั้นระดับนี้
จากแกงเนื้อครั้งแรก
และเป็นอริยะขั้นนั้นขั้นนี้
ร้านหน้าโรง
ข้อนี้สำคัญ แต่เวลาถามคุณธรรมอะไรตอบไม่ได้เลย
ต้มเดือดเดือดหม้อใหญ่ๆ
นะ เป็นอยู่
ตักร้อนๆ
ตรงเนื้อที่บ้าน
ถูกไหมแล้วการเสียเงินเหมือนกัน การเสียเงิน
คนจีนทำขาย
สร้างพระสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่ง แล้วจะได้เป็นพระโสดาบันบุคคลโธ ขอ ขออภัย ขอหยาบได้ไหม ไม่ จริงๆไม่อยากไปหยาบ
เนื้อบ้านเราไม่มี
เกรงใจลูกหลวงพ่อสดเขาให้นั่นมันลูกศิษย์เขา มันนอกคอกอยู่ นะ การจะถึงความเป็นพระโสดาบันบุคคลไม่เสียสักกระหลึงหรอก นะ ไม่เสียตังค์สักกระแดงหนึ่ง เสียแค่เวลาของตนเองกับความตั้งใจที่จะสดับฟังมรรค หนทาง ให้ถึงความเชื่อด้วยปัญญาของตน เท่านั้นเองนะ